การกินอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตต่างๆสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้อย่างรวดเร็ว เป็นมหาศาลจำนวนมหาศาลแล้ว สัตว์หลายชนิดสูญพันธุ์ไป พืชพันธุ์หลายชนิดสูญพันธุ์ไป จากการสำรวจกลุ่มที่อเมริกาเขาสำรวจเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ย เขาพบว่าหลังจากปฏิวัติเขียวมาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณสัก 70 ปี 80 ปี ตอนนี้ พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่มนุษย์กินเป็นอาหารเนี่ย สูญพันธุ์ไปแล้วถึง 94% 94% ไม่ใช่น้อยนะ ที่เรามีกินทุกวันนี้มันแค่ 6% ที่คนเมื่อ 60 70 80 ปีเคยกิน แค่ 6% เท่านั้นเองที่เรากินวันนี้เราอาจจะมองว่าพูดเวอร์ไปหรือเปล่า แต่ถ้าคนรุ่น อยู่รุ่นผมเนี่ยอายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยถ้าเคยอยู่บ้านนอกนะ ลองย้อนกลับไปว่า ฝนตกลงมาเนี่ยน้ำขังตามทุ่งนาต่างๆเนี่ยผักแว่นผักอีฮีนผักหบเห็บผักนั่นผักนี่เต็มทุ่งนาเลยใช่ไหมเรากินจนนับไม่ถ้วนเลยนะในฤดูฝนพอฤดูฝนหายไปปุ๊บดำนาเสร็จปั๊บ ผักพวกนี้ก็หายปุ๊บไปด้วยเช่นกันจากหน้าฝนก็เป็นหน้าหนาวเป็นผักปลูกจอมปลวกที่ไหนสูงๆก็จะไปพรวนดินขุดหญ้าพรวนดินปลูกผักกาดผักคะน้าผักชีมันฝรั่งมันเทศใช่ไหมข้าวโพดฟักทองแตงกวา ผักต่างๆเต็มจอมปลวกหรือตามหลังบ้านเต็มไปหมดเลยพอเข้าหน้าแล้งปุ๊บผักพวกนี้ก็ไม่มีใครปลูกนะเพราะว่าไม่มีน้ำลดและแมลงมันเยอะผักพวกนี้มันอ่อนแอคนก็จะเริ่มเข้าป่า เข้าป่าปุ๊บก็จะเจอผักเม็กผักกระโดน ผักอีลอกดอกกระเจียวผักหวานผักกูดผักน้ำผักอะไรต่างๆเต็มป่าเลย เราไม่เคยอดอยากปีหนึ่งเนี่ยคนกินเป็นร้อยชนิดนะต่อคนแต่วันนี้ทั้งปีทั้งชาติหรือทั้งชีวิตเราจะกินเฉพาะผักหน้าหนาวไม่กี่อย่างที่เขาบอกว่าพืชพันธุ์มันหายไปถึง 94% เนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปจริงเนี่ยเราก็จะพบว่ามันจริงว่ะอย่างคนอีสานเนี่ยแม่น้ำชีคนยโสเนี่ยน้ำชีเนี่ยแม่น้ำชีแม่น้ำเดียวมีปลามากกว่า200สายพันธุ์นะเมื่อ50ปีที่แล้วแต่วันนี้คนยโสทั้งจังหวัดกินแค่ปลาดุกปลานิลและปลาทับทิมครับนี่คือการสูญหายไปที่น่าตกใจมันไม่ใช่เรื่องพูดเล่นๆมันไม่ใช่เรื่องที่เรามโนไปเองแต่เราเห็นจริงในชีวิตจริงในวันนี้เราได้กินปลาเพี้ยกี่ครั้งใน10ปีที่ผ่านมาเราได้กินปลาแปบกี่ครั้งได้กินปลากระโห้กี่ครั้งเราแทบจะไม่รู้จักมันเลยวันนี้คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักปลาเหล่านี้เลยการสูญพันธุ์ของชีวิตต่างๆเนี่ย มันจึงสูงมากในภาวะปัจจุบัน และมันก็จะเชื่อมต่อกับการสูญพันธุ์ของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะถ้าเราไม่มีกินเราจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ